ในทุกลมหายใจที่ผ่านฉันก็ยังก้าวไป ไม่ว่ายากเย็นแค่ไหน จะได้หรือว่าไหนไม่เคยจะหยุดทำตามเสียงหัวใจ และจุดที่ฉันยืนอยู่ตอนนี้ ไม่ได้มาง่ายได้เจออะไรมาแค่ไหน
ที่แกคิดจะแย่บอกเลยคงจะยากที่แกคิดว่าแน่บอกเลยตายไปข้างจะก็ยังมาบอกว่าอยู่ไม่ได้แกเราเป็นยางแบน
We let you know สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
เอาจริงพวกเราตื่นเต้นมากแบบ
ตื่นเต้นมากเลยครับ
มันคือเราใช้ Project Alpha มาตลอด แล้วก็พอเราต้องใช้แบบชื่อวงจริงๆอ่ะเหมือนเป็นครอบครัวเดียวจริงๆอ่ะแบบ
ใช่
ใช่
เราเป็นครอบครัวเดียวจริงๆก็อยากรู้ว่าแบบ เราอ่ะจะ ผมเออใช่ represent ยังไงใช่ใช่ครับ
represent มันออกมาได้แค่ไหน
ใช่ครับ เพราะว่ามันเป็น ค่อนข้างที่จะเป็นชื่อวงที่มีความหมายแบบมากกว่าที่ทุกคนคิดมากเลยครับ มันไม่ใช่แค่มนุษย์หมาป่า
ใช่
มันมีความหมายแฝงในตัวอักษรในตัวอะไรหลายๆอย่างอีกอะฮะซึ่งพวกเราก็รู้ก่อนที่ทุกคนจะมารู้ไม่กี่วันเอง
อืม ใช่ใช่
ใช่
ใช่ฮะก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นแล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปทำความรู้จักกับชื่อนี้ให้มากๆเลยครับผม
อ่ะ
ก็คือจริงๆ LYKN มันสะกดด้วยตัว LYKN นะครับผมก็จริงๆมันจะเป็นเหมือนคำว่า let you know เป็นเหมือนตัวย่อของอะไรเงี้ยเป็นตัวย่อ
อ่า ของชื่อใช่ครับ
ใช่แล้วคำว่า like จริงๆก็คือเป็นเหมือนรากศัพท์ของกรีกที่แปลว่าหมาป่าด้วยอะไรเงี้ยใช่
ใช่
มันก็เหมือนเป็นการแบบเราจะนำเสนอตัวเราออกไปให้ทุกคนได้รู้ว่าจริงๆแล้วเราเป็นยังไงประมาณนั้น
รอดูได้เลยอย่างเงี้ย
อ่า
เราดูได้เลย
มันอยู่ในเนื้อเพลงของ The Alpha ด้วย
ใช
ใช
อ่า
่
่
โอ้พี่ๆแต่ละคนก็อย่างพี่ๆสามคนพี่ณนนท์
โอ้
คือ
พี่ณนนท์พี่คริส
แก๊ง BNK
พี่ไบร์ท
พี่ไบรท์แล้วก็พี่ๆวงซีซีเนี่ยเขาก็มีผลงานมาก่อนหน้าเราแล้วอะไร
แก๊ง BNK
ใช่
เงี้ยเขาแบบ
เรานี่หน้าใหม่เลย
ใช่ผ่านการแสดงแล้วก็มีผลงานเพลงมาบ้างแล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบเพิ่งจบโปรเจกต์มาจริงๆตอนนี้เราก็ยังเป็นถือว่าเป็นเด็กฝึกอยู่ครับเพราะว่ายังไม่ได้ปล่อยซิงเกิลแรกออกไปอะไรเงี้ย
อ่า
จริงๆก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นทุกครั้งอะไรเงี้ยแบบตอนที่เราต้องมีโชว์ขึ้น feat กับพี่ซีซี่อะไรเงี้ยเราก็แบบมันมีความตื่นเต้นบางอย่างที่เรารู้สึกว่าแบบเขาเป็นศิลปินอะแล้วเราต้องมาเต้นกับเขา
อ่า
ใช่ใช่
อะไรเงี้ยใช่
จริงๆเราแค่ตื่นเต้นแบบ คือเรานึกว่าตื่นเต้นแบบเราคงจะตื่นเต้นไม่มากหรอกแต่จริงๆตื่นเต้นมากๆตอนซ้อมเราแบบ
โอ้โหเกรงมาก
โอ้โหเกรงมากเพราะว่าด้วยความที่ผมหลายๆคนก็ไม่เคยแบบเต้นกับผู้หญิงอะไรเงี้ยก็แบบว่า
ใช่
เกรงนิดหน่อยใช่ครับ
ครับผม
มีครับผมรู้สึกว่าพี่ๆในค่ายทุกคนน่ารักมากเลยครับเขาให้คำแนะนำค่อนข้างที่จะดีแล้วก็รู้สึกว่ามีประโยชน์มากกับในวงการเนี้ยครับใช่
อ๋อ
ก็แน่นอนจะมีซิงเกิลเดบิวต์ที่จะต้องออกมา น่าจะเป็นผลงานชิ้นแรกแล้วก็เป็นชิ้นเดียวที่ตอนนี้เรากำลังโฟกัสอยู่ครับ แต่ว่าจะออกมาเมื่อไหร่ก็ไม่นานเกินรอแน่นอนอันนี้
แน่นอนครับ
ไม่นานเกินรอครับผม
อยากให้พี่นัทพูดหน่อยว่าแบบมีอะไรในเพลงนี้ที่อยากนำเสนอ
สักนิดนึง
เพลงนี้นะผมบอกเลยว่าเพลงนี้เนื้อเพลงมันติดหูมาก ผมฟังตอนแรกนี่คือแบบ มันติดหูของผมแบบทั้งวันอะ
จริงร้องได้เลย
เราร้องได้เลยอะ คืออยากจะ spoil มากเลยแบบไม่ไหวแล้วตอนนี้
แต่เดี๋ยวเพิ่งร้องแล้วกัน
แต่อย่าเพิ่งร้องดีกว่า รอไปดูวันไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
นี่
ต้องรอติดตามผมไม่ spoil แน่นอน
ครับผม โอ้โห
เอาจริงผมฟังครั้งแรกเนี่ยก็คือติดร้องได้ทั้งวันละ
ยังไม่
มันติดหูพวกเรามาก แล้วคนดูผมคิดว่าก็น่าจะติดหูคนดูเหมือนกัน
มันจะมีกิมมิคบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่า เอ้ย พอเพลงขึ้นมาแล้วเนี่ยแหละคือเพลงของ LYKN แน่นอน
ใช่ครับ ถ้าเกิดในเรื่องของท่าน ไม่จะได้หรือเปล่าครับ
พี่เกงอยู่ไหน พี่เกงอยู่ไหน
ต้องเช็คก่อนครับว่าจะโดนครูตีหรือเปล่า ก็แต่ว่าถ้าเต้นบอกได้เลยครับว่าเต้นตามกันได้แน่นอน ไม่ได้ยากเท่าในรายการครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ
Lively
ใช่ เพราะมันเป็นท่าเต้นแบบ mood mood vibe vibe นิดนึงใช่ไหมครับพี่ฮง มีความคิดเห็นไหมฮะ
ผมคิดว่ามันคือการแบบว่า รวมกันของทั้งแบบทุกอย่างเลยทั้งแบบว่าทั้งร้องทั้งเต้นทั้งแรปเอามารวมกันแบบทุกอย่าง balance ออกมาได้แบบว่า เข้ากันมากครับผม
เอ้ยเอา
ทีละคนเลย
<laughs> ตกเข้าด้อม ก็ ฝากพวกเรา LYKN ด้วยนะครับ จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนครับ
ก็ขอฝาก LYKN ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆ พี่ๆ แม่ๆ ทุกคนด้วยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะคอยรักคอยเอ็นดูเราเหมือนที่ผ่านมานะครับขอบคุณครับ
ครับก็พวกเรา LYKN นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ อยากให้ทุกคนแบบเอ็นดูพวกเราเนาะเพราะว่าพวกเราตั้งใจทำมากๆ ก็ให้ทุกคนตั้งใจแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนตั้งใจทำไมอะให้พวกเราตั้งใจมากๆ แล้วก็ขอให้ทุกคนติดตามพวกเราเหมือนกันเหมือนตอนที่รายการนะครับผมครับผม
ได้ครับผม
ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามพวกเราน้องใหม่ LYKN ไปด้วยถึงว่าเราจะเป็นน้องใหม่แต่ความตั้งใจและก็ความเต็มที่ของเราเนี่ยไม่แพ้รุ่นพี่ในค่ายแน่นอน ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะ
ก็ของผมนะครับ ก็ฝากน้องใหม่ในค่าย RISER ด้วยนะครับ พวกเรา LYKN นะครับ ก็ ซิงเกิลเดบิวต์ของพวกเราต้องรอติดตามจริงๆครับ ผมอยากให้ทุกคนได้ฟังครับ
อ่า
Why not? You know the alpha แล้วยังจะ alpha ถ้าหากไม่คิดชีวิตก็คิดดีๆคิดดีๆถ้าจะเล่นคิดจะดี Alpha Follow my lead Alpha Follow my lead Alpha Follow my lead Alpha Follow my